หากลูกคุณอ้วน เตี้ย ฟันผุ มีเหา คุณจะจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร โรงเรียนสุเหร่าคูมีคำตอบ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันร่วมสร้าง โรงเรียนสุเหร่าคูอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นโรงเรียนมุสลิม 100% ซึ่งเดิมนักเรียนมีปัญหาด้านสุขภาพและสุขอนามัย เป็นเหตุให้ระดับการเรียนและสุขภาพด้อยลง
อำเภอบางน้ำเปรี้ยวเป็นอำเภอที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ การทำมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ จะเป็นการปูรากฐานให้บุคลากรในอำเภอบางน้ำเปรี้ยว มีภาวะสุขภาพที่ดีขึ้น
ด้วยเหตุนี้โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพจึงเกิดขึ้น จากการร่วมมือกันระหว่างคณะครู ผู้ปกครอง ชุมชน และส่วนสำคัญที่สุดคือนักเรียน รวมถึงภาคีเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพภาคต่างๆของจังหวัด ที่เล็งเห็นความสำคัญของการเสริมสร้างสุขภาวะเป็นสิ่งสำคัญ เช่นเดียวกับสสส.ที่มุ่งเน้นการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาขบวนการสร้างเสริมสุขภาพ อันนำไปสู่สุขภาวะยั่งยืนของคนไทย
ความคิดเก่าๆของชุมชนก็อีกอันก็คือเรื่องการเรียน จะมองว่าโรงเรียนนั้นก็คือองค์กรต้องสอนเด็กอย่างเดียว ตรงนี้เราต้องต่อสู้ เพราะว่าการที่เราจะมาพัฒนาของเด็กเนี่ยให้มีเป็นผู้ที่มีมนุษย์สมบูรณ์เนี่ยเราต้องดูทุกองค์กรก็คือส่วนหลักสำคัญก็คือสุขภาพ สุขภาพของเขาร่างกายเนี่ยเขาได้สมบัติมาจากพ่อแม่เป็นชิ้นแรก และชิ้นสุดท้ายนะเราต้องดูแลให้ดีสุดนะ ก่อนที่มันชำรุดไป
ทางโรงเรียนเนี่ยจัดโครงการแบบนี้ก็เป็นการกระตุ้น นะให้ผู้ปกครองนี่ได้ รู้จักเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ตัวเด็กก็ได้รับความรู้ จากทางโรงเรียนก็เอานำไปปฏิบัติที่บ้าน วันนี้ก็มี สมุดบันทึกไปเยี่ยมบ้านต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องมีปัญหาอะไรบ้างบ้านนะครับ มีปัญหาวิธีแก้เราก็ให้ความแนะนำกับเขา
การออกกำลังกายของนักเรียนชุด ตาราง9ช่องไม้พองกายสิทธิ์ การนำเสนอโครงงานชมรมเด็กไทยทำได้ คนหัวกะทิ ผลิตน้ำมันมะพร้าวทั้งสกัดร้อนและเย็น โดยมีสรรพคุณในการกำจัดเหา สร้างภูมิคุ้มกัน และฆ่าเชื้อโรค รวมทั้งละครแก้ปัญหาสุขภาพ และธนาคารสุขภาพดีเหล่านี้ คือกลยุทธ์หนึ่งในการพัฒนาสุขภาพร่างกาย ควบคู่ไปกับการพัฒนาสมองของเด็ก
การที่เด็กจะเรียนหนังสือไม่จำเป็นต้องเรียนอยู่ในห้องเรียนตรงไหนก็ได้ขณะทำสุขภาพก็เรียนไปด้วย อย่างเช่นน้ำหนักวัดส่วนสูงเนี่ยเด็กก็เรียนทางคณิตศาสตร์ดูกิโลเป็นชั่งเป็นเปรียบเทียบสัดส่วนเป็นทำโครงงานเด็กก็เรียนทางกระบวนการวิทยาศาสตร์มีการเปรียบเทียบมีการทดลองนี่เด็กก็เรียนโดยว่าไม่รู้ว่าเรียนเรียนแบบเล่นเล่นเล่นแบบปฏิบัติอะไรลักษณะอย่างเงี้ย คือเรียนโดยแบบไม่เอาจริงเอาจังแต่ว่าเขาสามารถจะ มีองค์ความรู้เกิดขึ้นในตัวเขาได้
รู้สึกว่าดีนะมันได้กับเด็กด้วยได้กับ ผู้ปกครองด้วยไงโรงเรียนเขา ส่งเสริมได้ถูกต้องเรื่องการรักษาความสะอาดนี่ก็ มันมาระดับหนึ่งเวลาเขามาส่งเสริมนี้เต็มที่เด็กก็ อยากมาโรงเรียน ระดับเพชรมาอย่างเงี้ยระดับประเทศ มันเป็นภาคภูมิใจสำหรับชุมชนเนี่ยนะ
อ้าวนี่พวกเธอผ่านไป1 เดือนสบายดีกันไหม
สบายดีจ้า
ไม่นานวันนี้หน้าบันแฉ่งกันมาอย่างเงี้ย
และฉันไปทำตามที่เธอบอกมาไงล่ะฉันไม่มีเหาเลยด้วย และฉันก็ไม่มีฟันผุเลยด้วย
และฉันก็หุ่นสวย slender ดูสิเดินนางแบบได้หรือยัง
7 ปีกับการก้าวเดินสู่โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนสุเหร่าคู้ วันนี้พวกเขาได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ชนะเลิศระดับประเทศ ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก ประจำปี 2553 นับว่าเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยในอนาคต ให้มีสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืน
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ